สวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ
อ่าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีงามๆครับพี่น้อง เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้เอี้ยง Channel และกะอาจารย์แหล่ครับพี่น้อง
ค่ะ
ถึงเวลาสมควรครับพี่น้องโทรสอบถาม เลขมีที่มาเซียนหนองบัวครับพี่น้อง
เขาก็ย่ำแล้วเนาะค่ะเนาะ
ว่า ว่าหลังจากที่เพิ่นปล่อยแนวทางมาแล้วเพิ่นฝันดีบ่พี่น้อง
แมนค่ะ
เอฟ ซีทุกท่านเนาะ
ค่ะ
ก็
เอาก็จะมาเบิ่งว่าเราปล่อยมาแล้วเราฝันดีบ่ หรือว่ามันเป็นจังได มันเป็นตะหลุดคืองวดผ่านมาบ่อ่า งวดที่ผ่านมาก็สู่สัญจรบ่ไหวค่ะท่านผู้ชมสู่สัญจรบ่ไหวก็คือ ล่มคืนค่ะท่านผู้ชมหลังจากที่เดินมาสามงวดงวดที่สี่บ่แอด
แม่น
งวดที่สี่น่ะหลุดพอดีเลยค่ะท่านผู้ชมงวดที่สี่น่ะหลุดพอดีเลย อ่าในงวดแรกที่เขาเอามาค่ะท่านผู้ชม เซียนหนองบัวลำพูงวดแรกที่เขาเอามา คือหนึ่งเดือนแปดค่ะเอาที่สองสี่สี่สองสี่หกหกสี่ค่ะ
อืม
งวดที่สอง เขาเอามาค่ะท่านผู้ชมเข้าไปที่สองแปด สำหรับเลขมีที่มาค่ะ งวดที่สาม อ๋อนี่งวดที่แรกค่ะ <laughs> เขาที่สองหนึ่งก็คือมาสามงวดงวดที่สามก็คืองวดที่สี่ก็คือ เอ่อไปน้ำสัญจรค่ะท่านผู้ชม อ่าเราก็จะนำเสนอเป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมท่านใดชื่นชอบก็จะไปหยิบจับอ่าสำหรับงวดนี้เราเราเอามาที่นี่ตัวนี้ค่ะท่านผู้ชม สำหรับงวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่าเซียนหนองบัวลำพูเลขมีที่มาค่ะท่านผู้ชม
อืม
เน้นล่างกันบน
อืม
วิ่งมาที่หกกับเก้าค่ะวิ่งมาที่หกกับเก้า
อ่า
แล้วก็จับไปที่หกสอง หกห้า เก้าห้า เก้าสามเราวงกลมไปที่เก้าสามตัวเดียวค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ดับไปที่หนึ่งค่ะดับล่างไปที่หนึ่ง
อืม
อ่าเขาก็มาสอบถามเราเบิ่งค่ะว่า ผมสัมภาษณ์เราเนาะ ว่าเราเป็นจังไหนเราหยิบจับลอตเตอรี่มาแล้ว เป็นตะคือหรือว่าเป็นตะคือเนาะค่ะเนาะเขาก็มาฟังเจ้าตัวคนเล่าค่ะ
ก่อนจะชมคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ครับพี่น้อง
ค่ะ
เอฟซี
แมน
ฝากกดไลค์กดแชร์ในน้ำแน่พี่น้อง
อ่า
รูปแบบแนวทาง
ฮัลโหลเจ้ ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า
มาแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี
อ่า
กินข้าวแรงแล้วบ่เจ๊
เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้
เป็นไดเนาะ
ฝันดีบ่เจ๊
โอ้ บัวฝันบ่ดีฝันไปเหยียบขี้เต็มเกิด
โอ้มันมันเหยียบมันอยู่จริงหรือบ่เลขมัน
จักแล้วไปเก็บเห็ดแบบเห็นเห็ดสิก้มเอานั่นก้มแล้วกูได้กินเหม็นแล้วเหลียวเบิ่งตีนเหยียบขี้
อืม โอ้
เออ
หลังจากที่ปล่อยมาแล้วหรอครับ
แม่น
หลายมือเลยเนาะเจ๊เนาะ
หลายมือหลายเว้นแล้ว
โอ้
หัวตะฝันนี่ล่ะ
แต่จะต้องงวดเลยเจ๊
จ้า
เขาก็สิฝัน
จ้า
อืมเป็นยังไงเราเจ๊ความฝัน
ฝันว่าไปเก็บเห็ด
อืม
แล้วเหลียวเห็นเห็ดหน้าแหล่หมู่บักใหญ่ ก็ว่าเฮ้ยบ่มีผู้อื่นเห็นนั่นสิสิก้มเก็บบัดเนี่ยเอ้าคือได้กินเหม็นเหม็นแล้วเหลียวเบิ่งตีนเหยียบขี้ บ่ได้ฮอดเห็ดบ่ฮอดเห็ดเหม็นขี้หลาย
อืม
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 อ่าเจ๊เคยฝันแบบนี้
จักสิเป็นจังได ฮะ
เจ๊เคยฝันแบบนี้มันมันเป็นตีว่าจังไหนมัน มันดีหรือมันบ่ดี
สำหรับแกน่ะบ่ดีแต่ว่าตื่นขึ้นมาก็เลยไปเว้าในห้องน้ำก็บ่มีเหตุการณ์หยังเกิดขึ้นดอก
อ่า
อื ม
ถือเป็นเคสเนาะอาจอาจจะบ่ดีบางคนเพิ่นฝันดีเด้นะเจ๊ถ้าเป็นแบบนี้น่ะ
อืม
โอ้ยถ้าแม่นเจ้นี่เสีย ว่าบ่เสียก็เสียอยู่ดอกว่า เสียนิดๆหน่อยๆ
อืม อืม
อืม แล้วแล้วแล้วเลขนี้ที่มาเขานี่จะเป็นตะมาบ่ซั่นนะจ๊ะเจ๊
สิบ่คืออยู่บ่
เออ
เพราะว่า มันนั่น ฝันเกี่ยวอยู่แหมตั้งแต่อันสัมภาษณ์แล้วพุ่นล่ะ
เออเออเออดิสัมภาษณ์แล้วเป็นจังได๋ก็เจ๊เว้าสู่ฟังหน่อย
ฝัน สัมภาษณ์แล้วนะคืนสัมภาษณ์แล้วฝันว่าเขาเอารถมาส่ง
เออ
เอารถปิกอัพสีขาวมาส่ง เอามาจอดไว้ตารางบ้านบ้านหลังเก่าบ้านไม้หลังเก่าพุ่นน่ะ
เออ
ล่ะเออ แล้วบัดนี้ ก็ฝันว่าไปซื้อของ
ครับ
ไปต่อเขา ต่อเขา เขาสิเอาหกสิบห้า
อืม
สิให้เขาหกสิบสี่
อืม
ต่อกันไปต่อกันมาอยู่หั่นล่ะเขาว่าบาทเดียวก็ขึ้นให้ค่อยโลดแม่น เขาว่านะ
อืม อืม
เออแต่ถ้าเราตกลงกันดอกแมวกัดกันบัดแนวเลยถึงเนี่ย
อืม
ฝันฝันว่าได้เพิ่นเอารถมาส่งติ
นี่ล่ะ แม่น
ในฝันน่ะเจ๊ซื้อรถบ่
เขาว่าคอยน้องเฟื่องซื้อไว้หัวตาเอามาส่ง
อื
อืม
ม พ่อเขาเสียมาส่ง
แม่นว่าซื้อไว้ตะโดดแล้วบ่มีเวลาเอามาส่ง
อืม
ก็ได้เอามาส่งมื้อนี้ก็สิฟ้าวเมื่อ บอกอยู่กินข้าวกินน้ำก็บ่กินว่าฟ้าว
เออ
อืม ไม่ฝันเห็นป้ายทะเบียนบ่เจ๊
บ่เห็น
อืม เป็นรถดิ
บ่ทันว่ามีป้ายเดี๋ยวเบิ่งอยู่ทางบ่มีป้าย
โอ้เป็นรถดิ
แม่น
เอารถมาส่งพี่น้อง แล้วก็ไปตลาดบ่เจ๊
แม่นไปตลาดซื้อของไปต่อกันกับกับแม่ค้า
อืม
แม่ค้าสิเอาหกสิบห้า
อืม
เจ๊สิให้หกสิบสี่
เออเสือ มันขายสหกสิบห้าพี่น้อง
หกสิบห้า
อืม
นี่ล่ะมันมันคือคืออยู่จักหน่อยอยู่
อืมมันก็มีหกหายอยู่ด้วยแหละพี่น้องมันมีหกสองหกสามเก้าห้าเก้าสามเดี๋ยวดิ
อ่า หกห้ากับเก้าห้าตัวเดียวกัน
เออกลับได้ตัว
ค่ะ
อืมแสดงว่าฝันดีเจ๊เนาะ
จ้าฝันดีอยู่
อืม เพราะว่าได้เหยียบไว้เดี๋ยวได้พี่น้องเหยียบเต็มตีนเลยพี่น้องเอฟซี
เหยียบขี้มา
เออ
<laughs> เหยียบขี้เต็มตีน
โอ้ ย
อ่าคันฝันว่าเหยียบขี้เหยียบอย่างนี้ลัทธิบางคนนี่ซวยค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าลัทธิบางคนนี่โชคค่ะ
เออ เออ
อันนี้มันอยู่ที่ผู้ฝันค่ะ
อืม
มันอยู่ที่ผู้ผู้ผู้ฝันว่าสิอ่าเรียกโชคหรือว่าเรียกอย่าง
หาโชคหาหมานเนาะเจ๊เนาะ
อืม
อ่าก็ลองเบิ่ง <laughs>
ฝากไว้เป็นแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี สำหรับมาย้ำความฝันเพิ่นว่าหลังจากที่เพิ่นปล่อยแนวทางไปแล้วเพิ่นฝันดีบ่
เออ
ก็เนี่ยนี่ราคาหกสิบห้าบาทอยู่ที่ไปต่อราคากันมึงซื้อของมาเจ๊
แม่นไปซื้อของให้เขาหกสิบสี่แม่ค้าเสียหกสิบห้า
อืม
เออ
อืม
ไปต่อกันไปต่อกันมาอยู่หันละลงหลอกแมวกัดกันเลยหูเมีย
<laughs> อ๋อพี่น้อง เอฟ ซี ขอบคุณขอบคุณเจครับพี่น้องสอบถามเป็นแนวทาง
ค่ะ
หาโชคหาหมานนะเจเนาะ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
จ้าจ้า อ่า
อ่ะก็ถือว่ามีหกหาอยู่พี่น้องเพิ่นฝันเกี่ยวก็เลขหกหา
อ๋อแล้วฝัน
อืม
แล้วฝันว่าหลังที่เขาสัมภาษณ์เอ่อไปแล้วเมื่อสัมภาษณ์มื้อแรก
อืม
ไปแล้วปล่อยไปว่าปล่อยออกมาแล้วกลางคืนแล้วฝันว่าเพิ่นน่ะขับรถมาส่งเรา
อืม
เอาไปจอดไว้ใต้ตารางเลยค่ะท่านผู้ชม
อืม
ตารางเฮียนเราเลยเราบอกว่ามันเป็นบ้านหลังเก่าแล้วว่า เป็นบ้านหลังเก่าเราก็เลยบอกเพิ่นน่ะให้เอาเข้าไปไว้ในตารางเลย อ่าบ้านเลขที่เราได้บัดเนี่ยค่ะท่านผู้ชม
อืม
บ้านเลขที่เราสามศูนย์ค่ะ
อืม
หนึ่งสามศูนย์ สำหรับบ้านเลขที่ของเรา
แต่ว่าบ่อยู่นี่นี่พี่น้อง เอฟ ซี ก็จดเอา
อ่ามาประกาศมาทางก็ได้ก็ได้
พี่น้อง เอฟ ซี แล้วสิให้
ค่ะ บ้านเลขที่เราแล้วว่าเขารถมาส่งแล้วว่าเราไม่ได้ซื้อแต่ว่าคนที่เอารถมาส่งน่ะบอกว่าอ่า แฟนเรา
อืม
แฟนเราน่ะซื้อไว้ตั้งโดนแล้วซื้อตั้งไว้ตั้งโดนแล้วบ่ได้ไปเอาจากเทียเพิ่นก็เลยเอามาส่ง
อืม
เราก็เลยบอกให้เขาเอาไปจอดไว้ใต้ตารางเลยค่ะท่านผู้ชม
อ่ะบ้านเลขที่หนึ่งสามศูนย์ครับพี่น้องเอฟซีแล้วสิเขียนลงไว้ให้
เออบ้านเลขที่ค่ะบ้านเลขที่หนึ่งสามศูนย์ค่ะ อันนี้บ้านเลขที่ เลขที่
เอาให้เจ อย่างยกให้เบิ่งพี่น้อง
ค่ะ
อ่ะคือรูปแบบแนวทาง
อันนี้บ้านเลขที่เราค่ะ
รูปแบบแนวทางครับพี่น้องเลขมีที่มาเซียนหนองบัวลำพูครับพี่น้อง
ค่ะ
ย้ำแนวทางเซียนหนองบัวลำพูโทรสอบถามว่าเพิ่นฝันบ่พี่น้องเพิ่นจะให้เกี่ยวก็หกหาฝันเกี่ยวอยู่เกี่ยวก็เลขหกหา
แมน
ตัวตัวอื่นกับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ไปพิจารณาเอาฝากไว้เป็นแนวทางมีหกสองหกสามหกห้า
แมน
เก้าห้าเก้าสามครับพี่น้องเลขมีที่มาเซียนหนองบัวครับพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี เนาะ
แมน
ล่างอย่างเดียวครับพี่น้องกันบนไปนิดหน่อยอย่างสินะพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซีเนาะ
ให้ว่าเน้นไปที่ล่างค่ะเน้นไปที่ล่างกันบนเอานิดหน่อยค่ะท่านผู้ชม
ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเอฟซี
สำหรับเลขเซียนมีที่มาค่ะ
ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซีทุกท่าน
งวดนี้เป็นงวดที่ห้าแล้วค่ะงวดที่สี่หลุดงวดที่ห้าจะมาหรือไม่มาเอาก็มารอรุ่นกันค่ะท่านผู้ชม มีแค่สี่หางเท่านั้นค่ะ
อ่ะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมตั้งแต่ต้นจนจบครับพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี ทุกท่านสมควรแก่เวลา สิได้ลาลงครับพี่น้อง เอฟ ซี เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ผมก็จะเอียงสวัสดีมากครับพี่น้องครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ